กับสวัสดีท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าใจดี <laughs> ที่ให้การสนับสนุนช่างอรัญค่ะช่างอรัญคะได้เวลาคอนเทนต์แล้วค่ะ
ทำไร แพ็คของก่อนนะ
วางไว้นั่งก่อนแพ็คอะไรคะเนี่ย
แพ็คส่งครับ
โอ้หลายเล่มทีเดียว อ้าว นี่มีท่านลูกค้ารับไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้ว
โอเค อืม มา
เล่ม
stop ไปก่อนได้ไหมคะ
สองเล่มนะ
เราเราไปคอนเทนต์กันแป๊บเดียวนะ
เหรอ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวกลับมาแพ็คใหม่นะคะ
อ้าว
มา วันนี้ อี พี สามขีดหกเจ็ดค่ะ
สาม
เล่มไหนดีจ้าวันนี้ขายนะคะ ขายใช่ไหมคะ ไม่ได้โชว์ใช่ไหมคะ
ขายครับ
เช่นเคยค่ะ ว่าราคากันก่อนค่ะ
อ่าเหล็ก
อาชักก่อนก็ได้อาชักก่อน ชักมีดแหม
<laughs>
มีหกเจ็ดดิมุกเยอะนะคะ
อ่าว่าราคาก่อน ราคา
เดิมอ่ะราคาปีหกหกราคาปีหกหกก่อน
ไม่เหล็กขึ้นมาแล้ว
ราคาปีหกคือ
หกหกมันหนึ่งพันสามร้อย
ทวน ราคาปีหกเจ็ดขออีกเท่าไหร่นะคะ ถ้าเนื่องจากว่าเหล็กขึ้นราคาแล้ว
ขออีกหนึ่งร้อย
อ่า เป็นหนึ่งพันสี่ร้อย
หนึ่งพันสี่ร้อยครับ
อ่า รวมส่ง
รวมส่งนะครับ
ว้าว
นี่
ตีผิวด้วยเหรอคะ
ฮะ
ปกติงานตีผิวจะแพงกว่านะคะ
คือเคาะๆเล่นๆไปนะ <laughs> อ่า
โอ้โห สวยเหมือนกัน ลายเหมือนอะไรนะ เสือชีต้าอะไร
ลายเสือชีต้าเหรอ
ใช่
เป็นด้ามไม้ประดู่ฝักไม้ประดู่นะครับ แต่ทำสีนะฮะ
ช่างรันทำของขวางสิคะ นี่มันเป็น อี พี นะคะ ช่างรัน ไม่ใช่ช็อต อ่ะ ขอดูใกล้ๆก่อนโชว์ก่อน
ไป
อ่ะ หมุนโชว์ก่อนนะคะ
อืม
โอ้ แทงหลังด้วยเหรอ
สวยไหมสวยไหม
สวยมาก สวยมากสวยมาก
หล่อด้วยนะ
มีดค่ะ
หล่อด้วยนะ
มีดค่ะ
อ๋อ
ตีมาค่ะ ไม่ได้หล่อมาค่ะ ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่ อย่างอื่น
คนเจ้าคนคนคนทำคนทำ
ไม่ได้ถามค่ะ มา
นะครับ
วัดเลยจ้ะ
สิบเอ็ดนิ้ว
จ้ะ
อ่าสองนิ้วเจ็ด เจ็ดจุดห้าเอาเจ็ดมิลอ่าเจ็ดมิลไล่เรียวปลายนะครับนี่
นี่ ครับ
หกนิ้วนะครับหกนิ้วหกนิ้ว
หนำนักหนำนัก
น้ำหนัก
อันนี้เคลียร์โตแล้วเหรอเนี่ยวันนี้
น้ำหนักก่อนขึ้นชกนะครับ
ดูเจริญหูเจริญตา
<laughs> น้ำหนักก่อนขึ้นชกอ้าวเฮ้ย
เออ แต่ช่างพังแล้ว พังแล้วช่างรัน
เฮ้ย เหรอไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่ช่างรันไปกดเป็นอะไรไม่รู้ทศนิยมเอาใหม่
หมด อ๋อ
เออ ช่างรันต้องกดเป็นกิโล เออ
อ๋อห้าร้อยเจ็ดสิบพอชกพอชกเสร็จปุ๊บ น้ำหนักขึ้นเป็นแปดร้อยสามสิบห้ากรัมครับรวมฝัก
ไม่ฟันใช่ไหม
<laughs> ฟันไม่ได้
แล้วก็ตัดกระดาษให้ดูหน่อยได้ไหม
แต่แต่แต่ว่าฟัน สาวๆอ่ะได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มันคนละฟันละ บอกให้ไปฟันไม้ ข้อมือก็ยังไม่หาย อย่างนี้จะรบกวนท่านลูกค้าที่ได้รับไปเป็นเจ้าของรีวิวกลับมาให้เราดีกว่า
<laughs> นั่นเนาะ
ค่ะ
นี่กระดาษอ่อนมากเลยนะเนี่ย นี่นะฮะ นี่นะครับ กระดาษอ่อนมาก ถ้าไม่ใช่คัตเตอร์ไม่เข้านะเนี่ย นะ เห็นไหม
อืมเห็นไหม เอานะพอแล้วช่างรันดิฉันสงสารกระดาษ
ฮะ สงสารกระดาษนะกระดาษ
เพราะว่ามีดเขามีไว้ฟันไม้ฟันอะไรเขาไม่ได้มาตัดกระดาษ
กระดาษอ่อนมาก เหรอ
อืม พอตัวเองฟันอะไรไม่ได้หาเรื่องไปเรื่อยอะ
มันไส้ หาอะไรฟันไม่ได้ ฟันไม่ได้เจ็บก็แขน
มา สรุปราคากันใหม่
หนึ่งพันสี่ร้อยบาท
ขวางไว้ช่างรันขวางไว้ เออ โอเค นั่นแหละปิดหน้าช่างรันไว้เลย เขาจะดูมีดเขาไม่ได้ดูหน้าช่างรัน
แหม
สนใจทักมานะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับสำหรับ
มาขายอีกไหม
ฮะ
ขายอีกไหมมีอะไรขายอีกไหม
มีอะไรขายเหรอ
ตลับลูกปืนนะใช่ป่ะนะดิฉันว่านั่นน่ะ
เราลูกปืนนั่นเหรอ
เอามาขายเถอะ มาอีกเล่มหนึ่งไหนๆก็ อี พี แล้วอ่ะ
นี่เหรอ
จ้ะ
อ้าว ขายก็ได้อ๋อ
อ่ะ กี่นิ้วอ่ะ
นี่เลย
เฮ้ยนี่มีลูกค้าจองแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นน่ะสิ
แล้วอีกเล่มไปไหน
ไม่มีแล้ว
เอาเหรอ
อ่า
อ่ะก็โชว์ไปก่อนโชว์ไปก่อน
เอาโชว์ก่อน
ถ้าลูกค้ายังไม่โอนก็เอาไปของคนอื่นได้
อ่า
เท่าไหร่คะ
อ่า เล่มนี้เหรอ
ค่ะ
เล่มนี้
หนึ่งพัน
ก็ทำไงดีอ่ะ
ราคาปีที่แล้วเก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้าสิบ
ราคาปีนี้ก็ขึ้นมาอีกหนึ่งร้อย
หนึ่งพันห้าสิบบาท เหรอ
อืม เพราะว่าเหล็กมันขึ้นเรื่องของเรื่องอ่ะ
เอา
หนึ่งพันถ้วนก็แล้วกันนะ
เอาหนึ่งพันถ้วนดีกว่าเนาะหนึ่งพันขอห้าสิบบาทแล้วกัน
คือขอขึ้นห้าสิบบาท อืม
ขอเป็นช่วยค่าส่งก็ยังดี
อืม
เนาะ
อืม
แต่ว่าเล่มนี้ไม่แน่ใจนะครับถ้าลูกค้าวันนี้ถ้าวันนี้ยังไม่โอน
เดี๋ยวเราทักลูกค้าไปอีกทีนึง
เดี๋ยวเราทักอีกทีหนึ่งถ้าไม่โอนก็โอเค จัดไปหนึ่งพันบาทถ้วน
โอเค ค่ะ
ใบยาวสิบนิ้วนะครับ เล่มนี้
อืม
เหล็กตลับลูกปืน
อืม พร้อมซอง
พร้อมซองครับผม
โอเคค่ะ
ซองพกอ่า แล้วก็
มา เล่มอื่นบ้างอ่ะ
อะไรอีก
ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะ ตอนนี้มันห้านาทีอยู่ไง
ห้านาที
อืมจะโชว์เล่มไหนอีกอ่ะ
ห้านาที
จะขายเล่มไหนอีก
เอานี่ไหมเนี่ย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 อันนี้ลดราคาให้มา
อ่ะอ่ะลดราคาไปเลย
นี่บ้อง
โอ้ บ้อง บ้อง บ้องไปแหลม
บ้องไปแหลมมาลดราคาให้เน้นเบาบาง
มา คมจัด
อ่า
เหล็กอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น เหล็กบาเลื่อยตัดหินนะครับตัวนี้เป็นบาเลื่อยตัดหิน
อ๋อ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวทำบ้อง
แข็งคมจัด
มีเล่มเดียวด้วยนะไม่มีแล้วเนี่ย
เท่าไหร่คะ
ฮะ อ่าปกติอยู่หกร้อยห้าสิบ
อ่ะดิฉันให้ห้าร้อยห้าสิบ
อันนี้ ลด ลดไปเลยห้าร้อยห้าสิบ
อืม ลดไปหนึ่งร้อย
อ่าอ่าลดไป
สองเล่มน่ะขึ้นหนึ่งร้อย
สองเล่มนั้นขึ้นหนึ่งร้อยเล่มนี้ลดหนึ่งร้อยเพราะว่า
แต่อันนี้ลดหนึ่งร้อย เป็นงานเก่าของปีที่แล้ว
เป็นงานของเหล็กปีที่แล้วก็เลยว่าลดให้
ค่ะ อืม โอเค
แต่เหล็กถ้าเหล็กปีใหม่ก็ขึ้นไป
ขึ้นไปตามนั้นค่ะ
นะ
จัดไป แล้วสองเล่มนี่คืออะไรคะขอขอขอดูหน่อย
บ้อง
อ้าว
ไหนอะ
เนี่ยค่ะ ยังไม่ได้เข้าด้ามเนี่ยค่ะ
อ๋อตลับลูกปืนยังครับยังไม่เสร็จ
โอ้แล้วทำไมเรียวสลิมอย่างนี้คะเนี่ย
เพรียวยาว
อ๋อ
ยาวสิบสามนิ้ว
อ๋อสำหรับท่านที่ชอบ
อ่าสำหรับท่านที่ไหนคนที่ชอบยาวๆครับยาวสิบสามนิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว ค่ะ
นี่ครับยาวสิบสามนิ้วแต่ใบใบนี่กว้างหนึ่งจุดห้าเท่านั้นแหละ
เออบางคนบางท่านชอบทรงเนี้ยนะคะ
อ่า บางท่านชอบยาวๆแต่ผมก็ยังไม่ทำเพราะยังไม่มีใครชอบ
อืม เฮ้ยช่างอลันนี่เหลือเกินจริงๆดิฉันเบื่อหน่าย พูดซะอือเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาวางโชว์ไว้ก่อน
เล่มเล็กๆนี่คืองานสั่งนั่นเหรอคะ
งานสั่งยังไม่เสร็จยังไม่ได้เข้าด้าม้ยังไม่ได้ทำ
โอ ยเมื่อไหร่จะเสร็จช่างอลันไม่ทำสามเดือนนั่นเหรอ
อีกสามเดือนบอกแล้วบอกลูกค้าแล้วสามเดือนเสร็จ
มาก่อนจะจากกัน เช่นเคยค่ะ
ครับผมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่างอลันด้วยนะครับ
ที่สำคัญคือถ้าเราลงแล้วจะได้ให้ทราบผลไวอ่ะนะคะ
อ่า
ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
ใช่ใช่
ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ